เอายังไม่เสร็จอีก เหลืออะไรนี่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ อยู่ที่อู่ชายใหญ่ไข่เล็กเฮ้ย ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ เจ้าแปดน็อตเสียเบียร์ อ้าว ทำไมถอดลงมาอีกอะ ฮะ
ครับ
ทำไมถอดลงมาอีก
โอ้เดินระบบลม
อ๋อเดินระบบลม
ครับ
อ๋อ ระบบไฟล่ะ
โอ้ระบบไฟทำไม่ได้ครับ
<laughs>
เอาไว้ให้ช่างไฟมั่ง
อ๋อ ระบบลมนี่ต้องช่างปั๊บใช่ไหม
ครับ
ช่างปั๊บรับจบ นายรถเซเต้เสร็จยัง
ไปทำไฟอยู่
อ๋อไปทำไฟแล้ว
เสร็จแล้วไปทำไฟ
โอ้ ช่างแก้วอยู่นี่เอง เอาสวัสดีครับช่างแก้ว ทำไมไม่ทำให้จบอะฮะ สวัสดีครับ
ครับ ทำอะไร
ไม่ทำให้จบอะ
ทำอะไร
นั่นนะคันนั้นนะ
อันไหน
ไม่ใช่รับจบเหรอ
ไม่ได้รับจบ
โอ้โน ต้องช่างปั๊บรับจบ มาย่นช่วงคันนี้ครับ อันนี้รถลูกค้านะครับ เอาไม่ได้ยิงทรายบอกคันนี้
สวยแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
ฮะ
สวยแล้วไม่ต้องยิง
สวยแล้ว โอ้โหดูสวยเอาดูครับ รถลูกค้านางรองนี่แหละ คันนี้ HO7D 195ครับ นี่คันเร่งข้างไงนี่ คันเร่งข้าง เหมือนรถผมแหละ
น็อตตัดตัวเลย
เขาย่นเท่าไหร่ ช่างแก้วคันนี้ย่นกี่เมตร3 เมตร 30ไหม
3 3
มาตรฐาน3 เมตร 30
35 หรือ30ผมจำไม่ได้
โอ้ ไปดู เครื่องตัดหน่อย เอา โอ้ช่างแบงค์ทำอะไรนะ โกรี่สตาร์ สวัสดีครับช่างแบงค์ ทำอะไรครับ อ้าว โอ้ นี่ อันนี้เครื่องอะไรครับ survey
ใช่ครับกล้อง survey ครับ
โอ้ต้องแบบ ระดับต้องเป๊ะ โอ้ผมขวางไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ระดับต้องเป๊ะนะครับ การตั้ง นี่เลยวิศวะนะครับ นี่ก็อันนี้การโยธาหรือเปล่าเนี่ยวิศวะการโยธาหรือเปล่า สุดยอด ไปดูชายใหญ่หน่อย โอ้นี่ ต้องเป๊ะเลยครับนี่ ดูครับ หลับเม็ด เอาโอ้ชายใหญ่เดินหนีผมไปไหนเนี่ย โอ้ กำลังเขียนแบบหรือเปล่าเนี่ย โอ้ น่าจะกำลังเขียนแบบอยู่ครับ
มีมุดในรายการได้
อ้าวคนไหนชายใหญ่นี่ เอ้า
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับไปเขียนแบบไปดูก่อนไปเขียนแบบไปดูก่อน
เขียนอะไรครับ
เอาก็เห็นทำท่าทำทางอยู่เมื่อกี้นะ
อ๋อ
ฮะ ทำอะไร ย้าย
ใช่ครับ ขยับช่วงล้อ
อ๋อ ไปเขียนแบบไปดูหน่อยไป
เขียนยังไง
ก็เห็นทำท่าทำทางเขียนอยู่เมื่อกี้
เขียนเป็นที่ไหน
เอา นี่ไงทำท่าเหรอ เออ
ผมทำไม่เป็น
ฮะ
ไม่รู้ก็ทำทำยังไงเอ้า
อ้าว อันนี้คืออะไรครับนี่อันนี้
ดินสอครับดินสอ
อ๋อครับปากกาไหมเหรอ
ดินสอครับ
อ๋อดินสอ
เราลองดูว่ามันจะเท่าไหร่
ฮะ
ลองเช็คดูครับว่ามันจะเท่าไหร่นะ
อันนี้คือทำอะไรนี่
จะ เขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
เขียน เอา ระยะมัน
เอาระยะ
เพื่อที่จะ เอาระยะตัวเนี้ยไปเขียนลงในคอมพิวเตอร์ครับ
ในคอมพิวเตอร์
เสร็จแล้วมันจะตัดมาเป็นลักษณะนี้นะ เพื่อที่จะไปประกอบทำกระบะน้ำทำอะไรเนี่ย เมื่อก่อนเราต้องใช้
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเหล็กราง
เหล็กราง
ครับผม
แล้วไอ้รูนี่นะ
เนี่ยมาดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับผม
ไป เอาเล่าให้ฟังหน่อย นี่ฮะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
นี่ครับ ที่ผมซื้อเครื่องเลเซอร์ที่มีตัวตัดท่อมาเพราะว่า ผมอยากจะ ใช้งานมันตรงที่ตัวนี้เป็น กระดูกคางข้างนะครับเนี่ยเขาเรียกกระดูกคางข้างนะครับ
อ๋ออันนี้นะ
ครับตัวนี้มันจะมีรูสำหรับร้อย ปากนกแก้ว
อ่า
ร้อยสายดึงเหล็กที่ดึงปากนกแก้วครับตัวนี้รูมันใหญ่
ไอเหล็ก
มันโตหน่อยเพราะว่ามันเป็นตัวแรกมันจะมีก้ามปูจะใหญ่ใช่ไหม
ครับ
มันจะสามารถลอดได้เนี่ยตัวเนี้ย นะครับ
อ่า
แต่ตัวถัดไปมันจะเล็กแล้วก็มีแค่เหล็ก4ขุน ประมาณ12มิลเราก็เจาะสัก15มิลนะครับเพื่อที่จะให้เหล็ก 4ขุนลอดเข้าไปได้นะครับแล้วก็ข้างๆมันจะมีรู
อืม
ที่จะร้อยสายไฟ
ครับ
ครับผมนั่นแหละ
อ๋อ
ทีนี้เราก็เขียนแบบให้ได้ปุ๊บขนาดเราจะเอาเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่คัสซีเท่าไหร่แล้วบวกลบแล้วตัวนี้มันเหลือเท่าไหร่ ก็ตัดที่เครื่องเลยครับ
โอ
โชะชะโชะชะโชะเชะ
้ โอ้ จุเชจุชะ
ครับ อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็ตัดเครื่องเหมือนกัน
ใช่ครับซับใน
โอ
ซับคัส้ซี
ไม่ต้องคือแบบเราไม่ต้องใช้สว่านแล้ว
ไม่ต้องแล้ว ตัวนี้เป็นซับคัสซีที่ว่ามันมาจากญี่ปุ่นอาจจะถูกใช่ไหม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
เราเปลี่ยนซับในใหม่ผมเขียนแบบไว้ครั้งเดียวแต่ละรุ่นเข้ากันทุกคัน
อ่า อ
เข้าไปเลยจะเอาฮีโม่อีซูนิสัน
ืม ทีนี้ลืมสว่านให้เลย
ปึ้ง ลืมเลยฮะ ตายข่าวมา
<laughs> ตายเลยสว่าน
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
<laughs> เรียบร้อยเลย จบข่าวเลย
ข่าวแล้วครับ
โอ้ โอ้แต่เจาะอย่างนี้มันง่ายเนาะ
ง่ายครับ
สว่านรู้กว่าจะเจาะได้
คื อมันเข้ากันหมดเลยเจาะก็ใช้เวลาไม่เกินนาทีหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ
อืม โอ้ จนเวลาได้อีก โอ้สุดยอดเลย
นี่คนงานแล้วก็ปลดออก เพราะเราไม่ต้องใช้เยอะ ปลดออกใส่ออก
<laughs> ตายแล้ว ตกงานกันเป็นแถวเลยทีนี้
เล่น
<laughs> ทำคนเดียวอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าเราทำ
ป้าผมพาไปปล่อยปลา
ฮะ
ปล่อยปลา
ปลาอะไร
ก็พาไปปล่อยปลาพาไปกินข้าว ไปไหม
ไปกินข้าว
ผม
ทำไมใจดีอะไรเนี่ย
<laughs> แสดงว่าไม่ได้ดูข่าวแล้วเนี่ย
นะไม่ได้กินข้าว เนี่ยถ้ามันเท่ากันทุกตัวที่เรา
โอ้เนาะ
กำหนดไว้เนี่ย
คือมันก็จะเป๊ะเลยเนาะ
เราตัดงานเตรียมไว้เลยช่างไม่ต้องมาถือหัวแก๊สไม่ต้องมาถือสว่าน
อืม เออ ใช่ไหม
ประกอบอย่างเดียว
คือประกอบอย่างเดียวเลย
นี่แม้กระทั่งตัวนี้ที่เป็น คานกระบะ
เออนี่แหละ พวกฝาข้างล่ะพับเองได้ไหม
พับเองตัวนี้เครื่องนี้มันสั้นพับไม่ได้
ฮะ อ๋อพับไม่ได้
เนี่ย แม้กระทั่งตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหมเขาเรียกว่าคัสซีกระบะเนี่ย
ครับ
คัสซีกระบะที่เป็นเหล็กรางหน้าห้าใช่ไหมครับ
คัสซีกระบะ ครับ
จะสังเกตเห็นว่า มันจะมีเส้นช็อคที่เขาขีดไว้
ครับ
คือเขาคำนวณแล้วแหละว่าจะเอาตรงไหนตรงไหน
ครับ
ต้องมาดึงตลับเมตรทุกครั้ง
เออ
ทีนี้ต่อไป
ต่อไป
ผมจะใช้เลเซอร์เนี่ยมันต้องตัดอยู่แล้วหัวท้ายตัดปากเหล็กใช่ไหมเราตัดเรียบร้อยไอ้ตรงเนี้ยตรงเส้นที่เราขีด mark
เสียบเลยเหรอ
ไม่เสียบ
อ๋อ
เราใช้เลเซอร์ขีดได้เลย
ใช้เลเซอร์ขีด
คือเราไม่ต้องตัดคือเส้น mark อะ mark เลย
อ๋อก็คือเอาเลเซอร์ mark เลย
mark เลย
อ๋อ
ทีนี้ก็ ช่างไม่ต้องถือตลับเมตรแล้ว
นี่ก็ หลับเม็ดก็โยนทิ้งอีก
ตลับเมตรก็ทิ้งอีก
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
<laughs> ทิ้งให้หมด
เนี่ยพวกนี้
<laughs> เอาตัวแต่ว่าเครื่องนี้
ได้ทั้งหมด
อืม
อะไรทุกชิ้นเตรียมให้หมด้
โอ ใช่ไหม
ครับพวกนี้
อย่างพวกนี้เราก็
ได้หมดเลย
นี่อย่างพวกนี้เราก็ไม่ต้องใช้พวกไอ้พลาสมาแล้ว
ใช่ ไม่ต้องแล้วเลเซอร์
เลเซอร์อย่างเดียวเลย
ใช้เหยียบครั้งเดียวใช้ตลอดชีวิต
โอ้
เราเตรียมชิ้นงานไว้ให้หมดเลย
บาวโยนทิ้งเลยไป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 โยนหลังรถผมเลยพวกอะไรที่ไม่ใช้อ่ะ
ไม่ใช้โยนไปจากนี้เลยได้ไหมนี่
<laughs> เดี๋ยวถอยรถมาเดี๋ยวนี้เลย
ผมว่ามันน่าจะ
เออมันประหยัดแล้วก็มันง่ายเนาะ
งาน
เราแค่เขียนแบบไว้แล้วก็
ถามว่าประหยัดไหมมันก็ไม่ประหยัดหรอกเพราะว่าเราก็ไปเสียเงินซื้อเครื่องอะไร
ตัดตามแบบ
แต่ว่างานเราจะรวดเร็วขึ้นไหมเรียบร้อยขึ้นไหมใช่ไหม
อืม ใช่
ช่างทำงานได้เร็วขึ้น
เป๊ะเลยทีนี้เนี่ย
ผมอาจจะตัดงานเตรียมรอไว้ให้คันหนึ่งกองไว้ปึ้ง
เออ
คันหนึ่งกองปึ้งช่างก็ขึ้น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 งานก็เสร็จเร็วนะครับ
เออ
ก็หวังว่าพี่วุฒิอาจจะได้ใช้บริการ
เออ ครับ
แต่ว่าก็ทำงานเหมือนเดิมของคนดังเราต้องทำนานๆหน่อยครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
ไว้ถ่าย
ผมก็อยากจะทำอยู่ <laughs> หาตังค์ก่อน <laughs> เออใช้ถึงไหนแล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็
ฮะ
ตอนนี้ตัดแผ่น
อันนี้คือเรา มันเครื่องมันยังไม่เป๊ะเหรอ
ใช่ครับเราลองตัดท่อเมื่อวานเนี่ย
ลองตัดท่อ
ตอนวางเครื่อง
อ๋อนี่นะไอ้ตรงนี้นะ
ตัดท่อเนี่ยมันห่างจาก ตัวตัดแผ่น เกินไปทีนี้มันสูงมันไม่ได้มันเลยระยะ
อ๋อ ครับ
ก็ทำการขยับเข้ามาหน่อย
ขยับเข้ามาอีก
ครับผมขยับเสร็จแล้วทีนี้แกก็ตั้งระดับรู้เสร็จหรือยัง
อืม โอ้ไม่ง่าย
แล้วตัดแผ่นผมก็ตัด เริ่มตัดเริ่มรู้วิธีแล้ว
ฮะ เริ่มรู้วิธีแล้ว
พอตัดได้บ้าง
นี่นะ อันนี้คือแบบอะไรนี่
นะ ตัวนี้ตัว ลองหัด test
อ๋อลองเทสดู
ครับลอง test เพราะว่าการตัดเนี่ย แต่ละขนาดของความหนา
ความหนา
เขาก็จะกำหนด
ความหนาหัวตัวนั้นใช้ได้ ไม่เหมือนกัน
ไม่ เหมือนกัน
ต้องเปลี่ยนหัวด้วย
หัวที่ใช้แก๊ส
อ๋อ้
หัวที่ใช กับออกซิเจนหรือว่าไนโตรเจนหรือว่าใช้กับปั๊มลมก็แตกต่างกันไป
ครับ อ๋อ นี่
มีคนโทรมา
<laughs> อันนี้มันคืออะไรมันคือรีโมทเหรอ
รีโมท
อ๋อ ควบคุมด้วยทั้งนี้
ครับผม
สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็ เสียบไปอย่างนี้
ครับ
โปรแกรมอยู่ในนี้เอ้ยแบบอยู่ในนี้
ใช่ครับ
เสียบเข้าไปเลย
เดี๋ยวเข้าไป แล้วก็มาเลือกเอาจะเอาชิ้นไหนตัดชิ้นไหนไม่ตัดชิ้นไหน
โอ้ ซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ยต้องเรียนรู้เยอะ
ลองผมก็ยังไม่รู้เลย
นะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว50%ยัง
ประมาณ9
9%
ยังไม่ใช่90นะ 9%
เออเดี๋ยวก็เก่ง
ไม่ได้หนานะพี่นะ
ฮะ
ดูดิ
อันนี้กี่มิลนี่
นี่ก็ประมาณ
ตัดได้สูงสุดกี่มิลนะ
อันนี้15 มิล
15 20ได้ไหม
5 หุน 6 หุน18 มิลได้
18
20 มิลก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาสัก18 มิลแต่งาน
อ๋อมันไม่สวย
เราส่วนใหญ่ก็ไม่เกินแล้วพี่
เนาะ
อยู่ประมาณเนี่ย
อืม
4 12 12 มิล 15 มิลก็ถือว่าเยอะแล้วเนี่ย
อืม
ตัวนี้ที่เราตัดส่วนใหญ่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าปีกค้างคาวไหมปีกค้างคาวรู้จักปีกค้างคาวไหม
อ๋อ ครับไหนพาไปดูหน่อย
นี่ไงเนี่ยตัวเนี้ย
ผมเคยเห็นแต่ปีกนกครับ อ๋อนี่นะ
ครับ ที่เป็นชุดแท่นแหนบครับ
เนี่ย
เขียนแบบไว้แล้วแต่มันจะยาวปีกตัวนี้มันจะยาวแต่ตัวนี้ผมทำเป็นจิกไว้เพื่อที่จะทำ picture ไม่ใช่จิก เพื่อที่จะเอาเป็นแบบจอกกระซี
ครับ
วางแท่นแหนบ
แล้วอันนี้เหลืออะไรเนี่ย เหลือระบบลมเหรอ
แล้วผม
อ๋อ เหลือระบบลม เจเบียร์เขาเลือกใช้โช้คสั้นนะครับเพราะว่ามันน่าจะ แข็งกว่าโช้คยาว นะครับ ถ้าเราไม่ใส่โช้คพวกนี้เบี้ยว เนี่ยรถผม เบี้ยวมาแล้ว ก็ ประมาณนี้ครับใครจะ ต่อรถดัมหรือว่ารถเทรลเลอร์
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างโอ เฮ้ยเดินไปเดินมาอีกแล้วนี่งานการไม่ทำรำอย่างเดียวเลย งานเดินเหรอ เดินทั้งวัน ต่อได้ทุกอย่างแหละ โอ้ ยามุดเหรอ อ๋อกำลัง ยำเต้าแหนบ เต้าแหนบเดิมเหรอ โอ้ไหนไหนทำแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยเนาะนี่เนาะ
ดูรถอะไร
ฮะ
รถอะไปดูอย่าง
ไหนรถอะไร
เอาไปแล้วเห็นอย่าง
ฮะ รถอะไร ฮะ
เห็นแล้ว
ไหนอยู่ไหน
ข้างหลัง
พาไปดูหน่อย
มองมาไงเห็นแล้ว
ฮะ ไอแปลงหน้านะ โอ้เดี๋ยวพาไปดูครับ พาไปดูหน่อยสิ
เกี่ยวอยู่
ฮะ
ช่าง
นายรถอัดฟางมาแล้วเหรอ อัดได้กี่ก้อน แล้วรถเกี่ยวเมื่อไหร่เสร็จนี่
นี่รอ ช่างมาจากอูดังๆครับ อูสายเป อะไรนะอูอะไรนะไอ้จุ๋ยป่ะนี่ช่างจุ๋ยนะครับ
โอ้นุ่นเทรลเลอร์ที่เขาเอาไปต่อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ทำอะไรครับ โอ้นึกว่าเรืออะไรไปขาย <laughs> อู้นุ่น ต่อมาจากอู่ไหนนะ ฮะ บุญเจริญอะไรนะ รุ่นเจริญ นี่นะ คันนี้เอามาขนอะไร อัดฟางอย่างเดียวเลยเหรอ ขึ้น200ได้ไหมนี่ ฮะ ฮะ ไม่แน่ใจเหรอ นี่ครับเทรลเลอร์ 8E หรือเปล่าคันนี้ 8E นี่คันที่แปลงหน้าตอนนั้นครับ นี่ เจ้ากระนุ่มหน่ะปลา เดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะ รุนเจริญการช่าง อู่เดียวกันกับรถอัดฟางครับ ปูผ้าใบ พื้นเลด ดูใส่ไฟตรงนี้ บันไดก็เฉียงประมาณนี้ครับ นี่รถอัดฟาง 1.5 ล้านครับ เอาทุกอย่างเลยชายใหญ่นี่ อัดฟางรถเกียวรถแบคโคโอ้ ดูช่วงล่างเขาโคตรใหญ่อะ ช่วงล่าง200เลยเนี่ย เอาหมดแหละ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับผม พาไปดู S700 คันนี้ก่อน 10 ล้อนะครับเนี่ย สวย งามงามงาม อันนี้เป็น10 ล้อนะครับ ขึ้นไปดูหน่อยมันเขาเกียร์อะไรใช่เกียร์อะไร10 ล้อนี่ เกียร์ธรรมดาหรือเปล่า เกียร์ออโต้เลย หรือว่าเขา ก็จับเพลา10 ล้อใส่เฉย ถุงลมนี่ ถุงลมเพลาเดียวครับ10 ล้อ โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับ